มีออเดอร์มานะครับ เป็นโคมไฟหน้านะ Fortuner ตัวเก่านะครับ ให้ผมสั่งให้นะ ผมก็สั่งมาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาแกะมาดูนะครับ ว่าตัวโคมไฟเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อไฟ daylight ให้ดู ที่สำคัญครับ มันจัดมันยัดหลอดไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ พอดีว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าช่างนัดยังไงก็ขอให้เป็น แอล อี ดี นะครับ ไม่อยากใส่ซีนอนนะ อุปกรณ์มันเยอะ ตามนั้นเลยครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับ วันนี้เรามีออเดอร์มานะครับ เป็นไฟหน้า Fortuner ปี ศูนย์ห้า นะนี่เดี๋ยวเราเราจะเดี๋ยวเราจะแกะของดูข้างในกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรถมาเราจะสอนวิธีการรื้อนะครับ ว่าเราจะรื้อ รถไปยังไงนะ แล้วก็ไฟเดิมเป็นยังไง อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นไฟแต่งนะครับรู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อ Eagle Eye นะ ลูกค้าท่านเนี้ย ลูกค้าผมแบบเก่าแก่เลยนะ ดึกดำบรรพ์เลยนะ ตั้งแต่เปิดร้านได้พักหนึ่งเขาบอกไปเห็นในเน็ตก็มีขาย แต่ว่ามั่นใจช่างนัดมากกว่า เพราะว่าช่างนัดเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ <laughs> มั่นใจฝีมือช่างนัดมากกว่านะเขาก็เลยมาสั่งกับผมนะอ่ะข้างในนะครับก็จะมาสองกล่องฮึบ ฮึบ อืมอันนี้หนึ่งนะ เราออกให้หมดก่อน ไม่ต้องกลัวมันจะแตกนะครับเขาแพ็คมาโคตรดีนะข้างใน มา ทีละอัน ไฟแต่งเนี่ย เขาจะมาเป็นหลอดธรรมดานะครับเขาจะไม่เขาจะไม่มาเป็นหลอด แอล อี ดี ซีนอนนะ เราต้องเพิ่มเอา นี่ครับ แพ็กเกจเขาค่อนข้างดีนะอย่างที่ผมบอก นี่ เห็นไหม กันไฟแตกมาเลย ขออนุญาตดูหลอดไฟกัน ไฟสูงขั้ว เอช หนึ่ง ไฟต่ำขั้วอะไร เอช เจ็ด แน่ๆอ่าไฟต่ำขั้ว เอช เจ็ด ไฟสูงขั้ว เอช หนึ่ง นะครับ ใส่ แอล อี ดี น่าจะได้นะ คืออาจารย์ก็บอกว่าใส่ แอล อี ดี ด้วย เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนอ่ะผมให้ดูหน้าโคมก่อนนะครับ อันนี้เป็นโคมไฟหน้า Fortuner นะ งานไต้หวันนะครับเนี่ย อ่ะ นี่เลยเห็นไหมใสๆกิ้งๆเลยเห็นไหม สวยเลย โอเคเดี๋ยวผมเช็คไฟอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะ อีกอันนึงก็จะเป็นข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายมีหลอดไฟหลอดไฟเลี้ยวมาโพคอครบครบเออมาครบ นี่เขามีไฟนี่ด้วยเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าไฟเขาเป็นยังไงนะครับ เขา ปลั๊กมามันจะเป็นปลั๊ก พ่วงกับหลอดไฟหรี่นะเห็นไหม เนี่ย เราต้องเสียบกับขั้วไฟหรี่นะทีเนี้ยถ้าเราอยากจะโมให้มันเป็นไฟ daylight เนี่ยมองไม่เห็นในกล้องถ้าเราอยากจะโมให้มันเป็นไฟ daylight ติดตอนสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเหมือนเดิม แก้แก้แก้สายนิดๆหน่อยๆจะใส่หลอด แอล อี ดี นะครับพอดีว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาอยากได้ แอล อี ดี แล้วเราก็ดูลูกยางนะลูกยางมันเป็นแบบนี้เห็นไหม แล้วเราลองผมลองวางดูก่อนนะว่าได้ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะได้นะ เฮ้ยได้นี่ ใส่ได้อยู่ เป็น แอล อี ดี นะครับอ่ะ ไหนๆก็ใส่ละลองหน่อยดิ ลองหน่อยดิลองหน่อยดิ เดี๋ยวผมจะลองไฟให้ดูนะ อันนี้ผมใส่ หลอด ไฟหน้า แอล อี ดี แบรนด์ ไอ แอม นะครับสว่างไม่แยงตา สว่างโคตรไม่แยงตาเดี๋ยวผมจะต่อ หลอดไฟออกมาจากโคมไฟตรงนี้ก่อนนะไอไฟต่ำเนี่ย นะ ผมจะต่อให้ดูก่อน นี่เรามีสายเรามีชุดไฟสิบสองโวลต์อยู่ เอานะเอานะ เห็นไหม นี่ครับไฟนะ อ่ะเดี๋ยวผมพยายามปรับมุมให้มันเข้ามุมกล้องพอดีนะเข้าเหลี่ยมกล้องเห็นไหมอันนี้เป็นหลอดไฟหน้านะครับ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ แอล อี ดี ได้แล้วก็ผมจะเปิด Daylight กับไอ้วงแหวนให้ดูนะ นี่โอ้โห โคตรสว่าง มันจะเห็นเป็นวงแหวนนี่ สว่างโคตรเห็นไหมแล้วก็จะมี Daylight ด้วยมี Daylight ตรงนี้ด้วยเห็นไหมแล้วก็จะมีนี่อ่ะยังไงยังไงเนี่ยเนี่ยโอ้โหพอเปิดมาหน้าขาวเลยเว้ยอ่ะเอาใส่อีกทีนึงนี่นี่ ยังไงยังเอาเอาเอา ฮึบอ่าโอเค ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับรอรถมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนขึ้นบนรถกันนะขอตัดเป็นอีกคลิปแล้วกันตัดเป็นสองคลิปแล้วกันช่วงนี้อยากจะลงคลิปทุกวันแต่มันไม่มีงานได้ ยังไงนะครับอย่างที่บอกนะ สนใจนะครับอยากจะสมัครเป็นลูกค้าที่ร้านนะครับไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรเลยนะครับมาได้เลยนะยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสนใจสินค้าตัวไหนทักถามได้นะครับผมมี ร้านอยู่ในแอปส้มนะจะพยายามไปอัปเดตมันหน่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่า มันตึงๆไงไม่รู้ในแอปส้มอ่ะมันมันไม่รู้มันเป็นยังไงมันบอกไม่ถูกอ่ะสั่งตรงๆก็สั่งมานะครับแล้วก็ ช่องทางติดต่อทางอื่นนะครับ จะสีฟ้าสี ดำอะไรกันเอาเป็นอันเข้าใจกันนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาบอกพูดไม่ได้พูดแล้วเดี๋ยวมันจะโดนปิดกั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าอยากจะเจอผมพิมพ์ช่างนัดร้านเรดใน Google คุณจะเจอผมทุกแพลตฟอร์มคุณอยากดูผมแพลตฟอร์มไหนคุณดูได้เลยติดต่อผมได้นะครับช่างนัดร้านเรดนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า สอง สอง เก้า สี่ ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อ่า at nut underscore racing นะครับก็เข้ามาแวะกันดูแล้วเดี๋ยวติดตั้งจะมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปตอนติดตั้งนะคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ